สวัสดีครับ Shi BangBang Channel นะครับวันนี้ครับจะมารีวิวสินค้าตัวนึงครับเป็นสินค้าตัววัดลมยางนะครับ ซึ่งวัดไนโตรเจนได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคานะครับ109 บาทนะครับรวมค่าขนส่งนะครับเป็น 139 บาทนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากจีนนะครับ ขอกว่าจะได้นะครับก็เกือบ2 อาทิตย์นะครับ ตัวสินค้านะครับตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีจอดิจิตอลนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะวัดลมยางรถคันนี้นะครับแล้วก็เราจะไปเติมไนโตรเจนนะครับที่ศูนย์นะครับแล้วมาดูแล้วมาวัดอีกทีนะครับแล้วมาดูว่าค่าของมันจะตรงหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะวัดเป็น PSI นะครับเป็นค่าลมยางค่าไนโตรเจนปกตินะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับเป็น PSI นะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันดูนะครับ 27.4 นะครับ หน่วยเป็น PSI นะครับ 27.4 นะครับ เป็น Bar ก็จะเป็น 1.89 นะครับแล้วก็จะมีเป็นกิโล Bar นะครับ189 นะครับแล้วอีกหน่วยหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่เราวัดเป็น PSI นะครับเดี๋ยวจะไปที่ศูนย์แล้วก็เติมไนโตรเจนนะครับ ของผมที่เติม 32 ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากเติมแล้วมาวัดกันใหม่นะครับว่ามันตรงหรือไม่ตรงนะครับไปเจอกันเลย ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับที่แมกกาเด้นนะครับเติมไนโตรเจน 32 นะครับนี่นะครับ โอ้ทุกล้อเลยนะครับ27นะครับเราจะเติม 32 นะครับเป็นไนโตรเจนนะครับ เดี๋ยวเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตรวจกันดูนะครับกับเครื่อง วัดความดัน นะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ครับเราก็ไปเติมไนโตรเจนแล้วนะครับ32 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเครื่องนี้นะครับมันจะตรงกับเครื่องวัดที่ของไนโตรเจนหรือเปล่านะครับที่เราเติมกันนะครับมาดูกันเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มกันเลย โอเคนะครับ 32.6 นะครับแสดงว่าเครื่องนี้นะครับโอเคเลยนะครับก็ใช้ได้นะครับกับราคา109 บาทบวกค่า ขนส่งนะครับ30 บาทเป็น139 บาทนะครับซื้อจาก Lazada นะครับก็ค่าที่ออกมาก็ตรงนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับเราก็ทดสอบกันแล้วนะครับสรุปนะครับใช้ได้นะครับตรงกับเครื่องวัด ที่เติมลมของไนโตรเจนนะครับใครจะลองซื้อนะก็ลองหาดูได้นะครับใน Lazada หรือ Shopee นะครับแต่ว่าเขาสั่งมาจากจีนนะครับอาจต้องรอเวลาหน่อยส่วนราคาก็ไปหากันเองนะครับยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้สักนิดนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมารีวิวใหม่ก็จะมาเสนอกันใหม่นะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย